เปิดก่อนเร็ว หนูก็จะกินเหรอ
หนูหนูชอบกินอยู่แล้ว หมามีกับ daddy ให้กินบ่อยค่ะ เป็นอาหารอาหาร
มันจะงวย
พี่นุชีไม่ไม่ลองชิมเหรอคะ
มีมีมีดมีไอ้นี่
เออ นี่นะคะเออเออเออ อ่า
ไฮโซ
มาดามเสิร์ฟค่ะ
ยังไงคะ
เออพอดีว่ามันไม่มีจานรอง
อ่ะเอาอันนี้รองค่ะเอาอันนี้รองค่ะ
ฝาเนาะ
เออ
อ่าโอเคค่ะมาดาม
ค่ะ ไป sorry นะคะพอดีว่า
ยังไง
อันนี้ละกันนะคะพอดีไข่เยอะค่ะ
อ่า
อันดับแรกขอชดชด
ชดชด ยังไงเอ็มมา
อ่าอ่ายังไงคะรสชาติ
แซ่บแห้งคือจังต้มไก่บาทเนี่ยล่ะ มาเจอ
มีด
มาเจอมาเจอพ่อแม่พี่น้อง
ชีมีมีด เออ ยังไงต่อ
สนใจไหม
สาธิตสิคะ
คืออ่า
อันนี้คือไข่อึ่งนะคะ
อ๋อ
อ่าโอ้โห
Delicious
เออ
Delicious Genius
คือล้ำลึกมากรสชาติ อืมอืมพูดไม่ออก คือคืออร่อยจนพูดไม่ออกอะ
อยาก
ค่ะ
แซ่บ
อาหาร
ต้มอึ่งค่ะ มันคือต้มอึ่งค่ะ ลองไหมคะ
ทุกคนมาที่โต๊ะนี้แล้วดูตกใจนะ
อร่อยมาก
พี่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 จานิดลองชิมไหมคะ
ทุกคน
มันอร่อยนะคะ
อันนี้ก็ได้ค่ะ ถ้าไม่กล้า
กินได้แต่ว่า
อันนี้คือ อยากกินไข่ได้ไหมอ่ะพี่อาม
ฮะ
กินไข่มันได้ไหม
กินไข่ได้
อึ่งอะกินได้อยู่แต่อันนี้
อุ้ยแล้วชีมีช้อนมาเผื่อทุกคน
จบ
นี่นะคะโอเค
เนี่ยค่ะ
เตรียมพร้อม
เอามาเรามาซิมเบิงนะคะ
ซิมเบิงค่ะ
พี่จ้ากินกับหนูก็ได้ มามามากินด้วยกัน
ไข่ได้ปะ
ได้ อ่ะเด็ก
เอามา
พี่อามแต่หนูแบบ
ไม่แล้วเวลากินต้องกินยังไง
นี่
ก็คือว่ากินแค่
ไหน
ส่วนตรงท้องก็ได้ค่ะ
อ่า นี่นะคะ
เออแต่เพื่อน
น้องจะเป็นอย่างนี้
พี่ก็แทะ
เฮ้ยหนูก็แท้ใช่ นี่นะคะ
ฉ่ำมาก
อ่ะ
ต้มอึ่งฉ่ำ
พี่หยกมา
พี่โยสวัสดีค่ะ
เฮ้ยเฮ้ยมันเห็นอันนี้ยังไม่เปลี่ยนชุดเลย
นี่ก็เห็น
เฮ้ย
นี่นะคะทุกคน
โชดี้มาดามโชดี้
เอามาฝากเลยค่ะ
โอเดเสร็จ
ตามสัญญาค่ะ
มาก
เอานะ
ไม่เอามา
ยังไงคะ
อร่อย
เอ็มมากินแล้วค่ะ
อร่อย
ยังไง
ใครเป็นคนเอามามาดามเหรอ
ใช่ค่ะ
เฮ้ยอยากกินแมงกอกอ่ะ เดี๋ยวขอเปลี่ยนชุดก่อนนะมาดาม
อร่อย อร่อย
จริงเหรอ
แซ่บบ่
อร่อยไหม
แซ่บ
ได้อยู่ค่ะพี่พี่นิว
ไอ้ทรายๆในปากมันคืออะไร
มันคือไข่ค่ะ
ไข่
ลองย่ำดูค่ะย่ำ
เยอะ
ลองย่ำดูค่ะ
อร่อย ไม่เป็นทรายๆเหมือนหินเลยนะ
ลองคายออกมาก่อนนะ
ถ้างั้น
ไม่หนูว่า
เอาเอาเอาทิชชู่ดีกว่าค่ะ
เนี่ยจะมันเหมือนไข่ปลาเนาะ
ใช่มันอร่อยค่ะทุกคน
แต่แมงอันเนี้ยกินไม่ได้จริงๆพี่อาม
ฮะ
ชิมได้ไหม
อันเนี้ย
อ่า ถ้ากินไม่ได้นุ่นจัดไป
กินยังไงคะ
เอาเปลือกมันออกทุกอย่างค่ะ
มันคือ
เอาเปลือกออกให้หมด แล้วก็กินแค่เฉพาะท้องมันตรงตรงเนี้ย ตรงเนี้ยมันคือ
มันคือหิน
อร่อยมากจริงเหรอ
นี่เหรอ
มันจะมันมันจะมันมันมีโปรตีนยังไง
อ๋อ แล้วหนูต้องกินยังไงมึงจะบ้าเหรอ
จริงเหรอ
แล้วหนูกัดตรงท้องเหรอ
มาดาม เธอจะมาเอาเธอจะมาหยิบทิชชู่ขาย
เอาเอาเปลือกมันออกเอาเปลือกว่าฉัน
เอาเอาเปลือกออกเอาเอาออกให้หมด
เอา เอาปีกเอาปีกมันออกก่อนใช่
เอาปีกเออ นั่นแหละกินแค่ใช่
แล้วก็กินอันนี้
ใช่มันมันจะเป็นเหมือนแบบเหมือนดักแด้อะค่ะ
ไหนนั่ง
ใช่
อร่อย
เด็กฝรั่งชอบ
อันนี้คือแมงอะไรนะ
แมงกอกแมงกอก
ทุกคนคะเรามา
อันนี้หายากมากแล้วก็
ค้นพบของอร่อย
น้องกินน้องกินสะอาดนะคะนี่ค่ะ
นี่อร่อยอ่ะพี่เต้ยชิมไหม
กินยังไงนะ
เราต้องไปต่อยเอาไหมคะหรือต้องไปไต่เอา
ไม่ใช่ไอตัวนั้นหรอไอ
เออของพี่พี่คุบเอาเวลามันบินลงมาค่ะ
เฉยๆไปไปคุบเอาใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ พี่เปิดไฟเอ่อ
ว้าว
เปิดแบบแสงสว่าง
อันนี้คือหักหัวออกเหรอ
อีนี่มึงจะมาเออเอืออะไร อ่ะ
บอกเลยว่าแบบ
มันมีไข่ไหม มันคืออาหารมาตรฐานสากล
อย่างนี้เหรอ อันนี้มีมีไข่อะค่ะ
เอาปีกออก
ชิมไหมคะพี่นุ้ย
พี่ทีมาชิมเร็ว
เออเธอถืออะไรอยู่อ่ะอันนี้คือ
แมงสาบ
แมงสาบ
อันนี้คือ
เออมันคือแมงสาบปะ
มันเหมือนมาก
ไม่เหมือนเลยสักนิด
พี่เต๋าอร่อยมาก นี่พี่เต๋ามากินอันนี้ดีกว่า
มันคือแมลงอ่ะถือไปเดี๋ยว
เฮ้ยอะไรอ่ะ
พี่เต๋าปลาหมึกเร็วๆพี่เต๋าเร็ว
พี่เต่าสวัสดีค่ะ ไม่
ไม่
สวัสดีค่ะ
เอา
ไม่เอา
นี่นะคะเอา
เอาไปกินเพื่อนตัวเอง
ไม่เอา
เอาอย่างนี้
โอ้ย
ลาบเธอแหละ
เออเออ
bye bye สำหรับวันนี้ค่ะทุกคน
นี่ค่ะ
แล้วขาต้องเอาออกวะ
เดินเดียว
นี่ค่ะ เอาออกหมดเลยค่ะ มันแข็ง
มันคือแมงสาบจริงหรือมันคืออะไร
โอ้มันคือแมงสาบ
แมงสาบมันเป็นแบบนี้หรอ
กะเพรา
ไม่ใช
ไม่มันเหมือน่มีเหมือนปีกไง
ขอชิมมันนึงนะ
มันคืออะไรอ่ะ
มันเป็น
แมลงแมลงมันมันก็
เออ มันเป็นแมลงเหมือน
มาดาม
มีปีกทุกอย่างนะ
กันค่ะแต่ว่าตัวนี้มันมันกินได้
แล้วอันนี้ต้องเอาออกปะ
มันมันมันปะ
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
อันนี้คือตัวอะไรอ่ะ
มันจะเหมือนดักแด้
อร่อย
แมง
อ๋อ
นะพี่
เลย
แมงกอกที่หนูไปหาไง
ต่อ
พี่หนูเป็นคู่ไอ้เนี่ยปะ
เรียกว่าอะไรนะ
เนี่ย
แมงกอก
แมงกอก
โอ้ยแล้วผมทรงนี้กับกินคือกันมากราชีกูลมาก
มันเหมือนด้วงปะ
อย่าเอาเช็ดเสื้อ
คล้ายๆคล้ายๆเอ่อพวกเออเนี่ย
อันนี้ต้องเอาออกปะหรือกินได้
กินได้ค่ะ
กินได้อะ
ไม่เอา
แกะให้แล้ว
ไม่เอาไม่เอาไม่เอา
เหมือนแมลงทอด
ไม่เอาไม่เอาแมลงทอดไม่เอา
มันอยู่ในไหนมันอยู่ในดินเหรอ
อืมมันบิน
ดิน
ตอนกลางคืน
ธุรกิจการบิน แมงกอก
ก็อร่อยนะ มันอร่อยแล้วมันมีแค่ช่วง
มันมันปะ
มันมันเหมือนดักแด้
ที่เขาตัดอ้อยอ่ะ
เป็นไร อร่อยแต่ว่า อย่ามอง
อร่อยแต่อร่อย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 
แม้แต่คนที่กลัวแมงสาบก็น่าจะกลัวอยู่นะแต่ว่ามันไม่ได้เหมือนนะ
มันไม่ใช่ตระกูล
ใช่หรือว่ามันเหมือนแมงคามมากกว่า
ใครจะไปกินแมงสาบเนาะ
เฮ้ยพี่อามแต่มันมีคนกินแมงสาบนะ
เหมือนจริง
มึงเหรอ
แรง
ปึ้ง
ไม่แต่มันมีแมงสาบแมงสาบแมงสาบที่เขาเลี้ยงอ่ะเขากินนะพี่อะ
ปึ้ง
พี่หนูไม่ไหวจริงมันไอ้อันนี้ไม่ไหวจริง
เขากินเป็นโล
ลองนิดนึงไหมอร่อยนะ
ไม่ไหวอ่ะ
อร่อย
หนูวันบอกว่ามันเหมือนแมงสาบ
เออมันเหมือนแมงแมงสาบอะหนูขอโทษนะคะขอโทษ
แค่หน้าตา แต่เคี้ยวเปลือกไม่ออก
อ่ะ
เอ๊ะหนูขอโทษจริง
มันอะกับมึงอะมึงเหมือนกว่า
พี่ทำอย่างนี้
เนี่ยอ้วนมากเลยดูดูดิทุกคนดูดิ
เอ้ย น้อง
อ่ะ ดูดูนี่เนี่ย
อร่อยไหม
อร่อย
อืม
อันนี้อร่อยไหม
เอารีวิว
จริงๆค่ะมันก็กินได้นะพี่เจ้า
ไม่อันนี้ อันนี้เอมม่าตักใจให้พี่
เอารีวิวอู้ดูไข่เดี๋ยวว้า
เอา
กิน
ว
มาเอาอันใหม่ไหม
น่ะ
ไข่เต็ม
นี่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 ตรงนี้มีไข่
ศูนย์รวมโปรตีน
ที่สุดที่สุด
คือมันมีใจในตัวอื่น
กินตัวอื่นเลย
แต่ว่ามันมีเขาเอ่ยว่ายัง
อืม
อืม
อืมอันนี้อร่อย
แต่จริงๆค่ะมันกินได้นะพี่ไม่ต้องแพ้
ใช่
มันมีกาบมันอะ
โอ้ชอบอ่ะทำไมกินเป็น
หนูชอบกินจริง
อยู่ต่างประเทศเขากินกันนะ
ใช่อยู่ต่างประเทศเขากินคือ daddy กับมามีต้องไปหาแต่เช้า
ใช่ค่ะเพราะว่า
อ๋อ ออกตามเถียงนา
เออใช่
<laughs> ต้องไปยามค่ะทุกคน
ที่บ้านต้องไปอ่ะว่าตามหาแต่เช้า
Thank you
ไม่ไออึ่งอ่ะหนูกินได้อยู่แต่ว่าอันนั้นกินไม่ได้
อ่ะกินให้ดูก่อนอื่นอ่ะ
อ่ะ
อ่า
อ่า แม้แต่หนูไม่แทะนะ
ได้ไม่ต้องแท้ไม่เป็นไร
ปกติหนูก็กินแต่ไข่ ใช่ไหม
อ้าว
ขออนุญาตค่ะ
มันบ่มีแนวตั้งติ ฉันก็ลืมเอามา คือตอนเนี้ยสวัสดีค่ะ
เอา
คือตอนเนี้ยฉันก็จำเนื้อเพลงไม่ได้
ทำไม
เพลง
ทำไมต้อง
ไม่ตอบ
อะไรคะ
ทำไมต้องมาเป็นที่เราตลอดเลย
อ่ะพี่
หัก
คะ
อะไรเหรอแม่
หักหัก
อืม
อ้า
อ่า
งั้นเครื่องมาใหม่เหรอคะ
sorry นะคะ
เป็นไปได้ เอาเลยค่ะ
sorry นะคะฝรั่ง ไข่มันอะอร่อยหนูว่านะ
อยากกินด้วยแต่ว่าหนูอิ่มแล้วอ่ะ
อืมอืมไข่ปลา
ถ้า
นี่พี่อาร์ม
ฟินมากอ่ะ
กินแบบไม่ต้องเก็บรูปร่างมันจะอร่อย
เราต้องทำแบบนี้
อืมจริง
จริง
จริงพี่ คือเนี้ยมันมาเป็นตัวพี่เต้ยเข้าใจปะ
อ่ะ พี่เต้ยกินให้ดูหน่อย
ไม่เคยกินเลยนะ
พี่เต้ยเร็ว
พี่เต้ยมา
กินเลย
พี่เต้ยไปไหนมา
ลองลองเปิดประสบการณ์แล้วพี่เต้ยจะติดใจพี่เต้ยอันนิดเดียวนิดเดียวพี่เต้ย
คนเราต้องมีครั้งแรกเสมอพี่เต้ ย
ถ้ากบอ่ะกบอะกินอยู่
นิดเดียว
อ่ะอันเนี้ย อันเนี้ยกินกินแค่ตรง
อันนี้ก็เหมือนกบ
ไข่ไข่เช็ดมือไหม
ไข่ก็ได้
นี่พี่เต้ยอันนิดเดียว นิดเดียวเลย
คาเวียร์เหรออันนี้คือคาเวียร์
คาเวียร์
ใช่ feel นั้น feel นั้นเลย
โอมากาเสะ
ทำไมพี่เต้ยต้องทำหน้าแบบนี้
ทำไมต้องทำหน้าแบบนี้
เขาเข้าใจได้ทุกคนต้องมีความกลัว
อร่อยไหม
มันกลัวได้นะ
เคี้ยวอย่างเงี้ย
เหมือนไข่กบ
เอา
เอา
หรอ เอาเหมือนไข่กบเอา หรอจริงเหรอพี่เต้ย
มันตระกูลเดียวกันไง
เออ ไม่หนูไม่เคยกินกบเลยอะ
มันมันเป็น
กบอร่อยมันมัน
อบ
อืม กบเป็นไก่
แม่มาอย่างยังเลยเขาจูจีกันอยู่หนูโทรไปแล้ว
เราพ่อกับแม่ไม่กินหรอ ของฝากจาก
หนูกลัวไม่ทันถ้าไม่กินตอนเนี้ยกลัวแบบว่า
เดี๋ยวไม่ได้กินแล้ว
พ่อกับแม่มาสาย
มันจะไม่มีเวลา มันต้องซดน้ำเปรี้ยวๆอ่ะ
เนี่ยน้ำ
สดไหมคะ
ต้มส้มเหรอ
ต้มส้มค่ะ
มันก็ดีนะเอ็มมา
ถ้าเราไม่ดูไง
ใช่ไหม
What is this?
แมงกอก โลละพันสอง
โอ้จริงเหรอพี่ อุ๊ย พี่เต้ยเราหาธุรกิจใหม่ได้แล้ว
พี่เต้ยนี่ของแพงนะเนี่ย
อาหารชั้นสูง
แพงกว่าค่าตัวเราอีก
จริง
ต้องเอาไปไว้ในนู้น
ไม่จริงค่ะ หนูพูดเท็จนะคะ
ชีเสิร์ฟ
นี่ไง
ลองไหม
พี่สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
อุ้ยหนูไม่
มาเร็ว
หนูเคยมีความทรงจำที่หนูกินอึ่งแล้ว
ย่าทำไมนะ
มันขม
อ๋อเหรอ
ก็เลยไม่
อันนั้น
ไม่หนู
น่าจะกิน
เดียวนะ
กินโดนบีมันนะคะ
แตกว่า
บีดีดีบีคือ
หนูไม่เคยกินเลยนะพี่ยาม
ลอง
ถ้าหนูกินลองดูสิหอมเพลงมวนบุเหมือน
เฮ้ย
อาจจะ
ใช่
อะไรอ่ะ
ว่าวอีสานได้บอ
คอโปร่งเลยคอโล่งเลย
พอได้นิดหน่อย
แมนจะเป็นคนบ้านไหน
เป็นคนนั้นอุดร
ชอบมาเร็ว
เอาโมจิ
อุ๊ย หนูว่าวได้นิดเดียวเพราะหลังจากนี้ไม่รู้เรื่องละ
หนูว่าวด้วยแปลก
อุ้ยยังเนี่ย
ว้าว
ๆแมงกอก
ฮะ
แมงกอก
แมงกอก
เดี๋ยวแกะให้
แมงกอก
ป้าดมาดามชูตีคือโอน
ป้า
อาหารของสูงมาให้ลูกกินแท้เกิดได้ไงมาอยู่อีสานกับบ่เคยกินจักเทือเด้อมาดาม
พูดเป็นภาษาอังกฤษได้ไหมคะ ฟังภาษา
I cannot speak English I'm so sorry
อ่า
Thank you teacher.
Thank you teacher
Thank you teacher how are you
อ่าซีมเบิง
เออ
แซ่บ
แคบ
หนูเดี๋ยวนั้นมาสุกิน
เออ
อุ้ยรส
กินน้ำกล้วย
ชอบอ่ะ
มากินมากินต้มอึ่งกับกับแมงกอก
โอ้แล้วเธอแล้วเธอจะเหลือพ่อกับแม่เธอกินไหมเนี่ย
พ่อกับแม่มาแล้วก็น่าจะต้องไปเลยอ่ะ
หรือว่าชวนไปหา
ไม่ฉันมีอยู่อีกหนึ่งกล่องตรงเนี้ย
เลย
พร้อมเสิร์ฟ
ฉันไม่แคร์หรอกจริงๆก็จะกินอยู่บ้าน แต่ว่าก็แค่ห่อมาด้วย
พี่พี่อามตอนหนูมอบสายสะพายหนูมอบกับพี่เหมยนะ
ฮะ
พี่เหมยเป็นคนมอบ
จริงเหรอเอ้ย
จำได้ไหม
จำได้จำได้จำได้อยู่ไอ้นั่นน่ะ
มอบสายสะพายไงพี่เตยบนเวทีอ่ะ
เดนไว้
พี่เต้ยอร่อยมากเลย
สายสะพายจังหวัดอ่ะ
พี่เต้ยชิมหรือยัง
พี่เต้ยเคยกินไหม
มันเป็นป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะอะเวลาย่ำ
พี่เต้ยลองแมงกอกไหม
เฮ้ยจริงเหรอพี่แบบ
ใช่ เวลาย่ำมันป๊อปแป๊ะป๊อปแป๊ะน่ะ มันนัวนิดนึง มันจะเป็น
พ่อแม่ พ่อมาอย่างพ่ออย่างวะพ่อกับแม่
แม่กรีดแน่
กรีดแน่
อุ้ยอิ่มแล้ว
อุ้ยพี่
พอละ
มันเหมือนไข่แมงจีนูนเลย
แซ่บว่ะ อันเนี้ยมันจะกินสะอาดกว่านะ มันกินอ้อย
แม่หนูขอน้ำได้ไหมอ่ะ
มันเป็นมันเป็นแมงติดแกม
ทำไมหนูไม่เคยเห็น
อืมอยู่อยู่บึงกาฬก็ไม่ไม่กินเหมือนกันแบบว่าเออไม่มีไม่มีเหมือนกัน
มันหายากเหรอ
มันไม่มีปลาอ่อย
มันหายาก
ไหมคะ
อันนี้คือครัวหาอะไรคะพี่อาม
กลัวหาตัวที่ว่าไข่ตรง
ลองชิมตัวเนี้ย
ตัวเป่ง
มีแนะนำไหม
มีแนะนำ
ไหนลองเธอลองเสิร์ฟให้ฉันหน่อยสิ
พูดเธอจะใช้ฉันแก่เธอก็บอก
เหมือนด้วงเลยอ่ะ
เหมือนตรงไหนอ่ะ
เหมือนด้วงเว้ย
หนูว่า
เหมือน
หนูว่ามัน
ด้วงกวาง
มันมันมันน้อยกว่า แต่ว่ามันมันก็อร่อย
อุ้ยเฮ้ยเฮ้ยอย่าทำอย่างนั้น
ฉันเห็นเธออืดน้ำลายด้วยแหละ
น้องน่าจะครบแล้วนะ
เหลือไอรินเหลือไอริน
ไม่กล้ากินอึ่ง
เชอเอ็มเชอเอ็มใส่ชุดยังอ่ะ
พี่เต้ยคะถ้าไปถึงนู่นแล้วแบบเราสามารถเอาของไปวางไว้ที่ไหนได้บ้างคะ
เอาไว้บนรถอ่ะ
อ๋อไปไว้บนรถเลยใช่ไหมคะ
อ่ะ
อันนี้คือตัวอะไรนะ
แมงกอก
แมงกอกของน้องอาร์ม
ที่ฉันหาตอนกลางคืนอ่ะ
เอาไปแต่ของ นุ่นเอาไปแต่ของสำคัญกับพวกกระเป๋าใหญ่ๆไว้นี่ก่อน
หืมมันเหมือน เหมือนจักรอะไรนะ
ดักแด้ไหม
ที่มันกระโดดอะอืมเหมือนดักแด้
อยากกิน
ได้พี่หยกให้หนูแกะให้ไหม
พี่พี่สอนพี่แกะก็ได้ หรือว่าจะแกะ
เอาออกทั้งหมด เหลือไว้แค่ตัว
อยากได้ตัวไข่ไข่
เดี๋ยวหาให้นะ
ชูตี้เลิศว่ะ โอ้เอาของแบบว่า
เห็นอ่านในโพสต์ว่าอะไรนะกินต้มอึ่งเราจะร้องเพลงได้
ถูกมัน rare item สุด
เออมาดามชูตี้เคล็ดลับบอก
อุ้ยมันซื้อไม่ได้มันหายากอ่ะ เดี๋ยวนะ
ๆอันนี้หามาเองหรือว่าซื้ออันนี้แมงกอกอันนี้
อันนี้พอดีอ๋อใช้พี่น้องส่งมาให้
import
พี่น้อง
อะไรนะ import
ใช้พี่น้อง
เขาด้วย
ใช้พี่น้องก็คือเป็นอ๋อญาติญาติค่ะ แฟนคลับส่งให้
มันเป็นอาหารชั้นสูงนะคะ
อืมเพราะว่า
หากินยาก
ต้องหา
น้องบิน
ที่สูง
ยาก
น้องบิน
น้องอยู่เอ่อเอ่อ
กกไม้
yes the tree อ่ะ
on the tree
อ๋อยา
แอนเสาไฟ
เออ and เสาไฟสูงจริงเชื่ออาหารชั้นสูงของถูกต้อง
rare item
ไม่
พี่หยก
ร้อยเหรอ
อืมหอม
โอเดซี่ไป blocking ไอ้นี่ก่อนไปซ้อมไปบล็อกไปเดินไปบล็อกบล็อก
อร่อย
น่ารักมากพี่หยก
เพลงมาอร่อย
แซ่บไหม
เออ
แซ่บเอาละ
ชุดที่เปลี่ยนชุดอีกไหม
อ่า
มีเซอร์ไพรส์
ก็มีบ้างค่ะ
ก็มีบ้าง
พอดีว่าชุดที่กลัวหยึงค่ะ มันต้องก็ต้องเตรียมนิดนึงเพราะว่ามันดูจากชุดแล้วมัน มันค่ะเป็นตะหยึงอยู่ค่ะเป็นตะร้อน มีในตะกร้าไหมพี่หยกอีกตัวไหม
ได้
พี่เต้ยไหม
พี่เต้ยไหม
พี่เต้ยกลัว
อิ่มแล้ว
ว้ายนี่ชุดหรืออะไรทำไมฉ่ำโอ้โห พี่หยก
ชุดพี่คือ
Oh my
พี่กระเทยสุดๆ พี่กระเทย แต่คือพันกันฉ่ำมากชุดพี่
พี่โยกอีกหนึ่ง
ต้องฝึกกินจากมือ อร่อย
อร่อยไหม
มันต้องคั่วใส่อะไรบ้างอ่ะ
เป็นลูกเป็นลูกสะใภ้คนอีสานไปอ๋อเอ่อนอร์เวย์ได้ค่ะ
<laughs> นอร์เวย์
เปลี่ยนประเทศละ
อันนี้แหละยังใจไม่กล้าพอ แต่ว่ามันกินแต่ไข่ได้ใช่ไหม
ใช่กินแต่ไข่ก็ได้ ก็เขาก็ส่วนมากคนที่ไม่กล้ากินก็กินแค่ไข่มันแหละ
เอ็นดูน้อง
ชูตี้ก็เริ่มจากไข่นั่นแหละค่ะ เพราะว่า
ไม่แต่งตัวให้เสร็จก่อนเดี๋ยวมันโป๊ะ
ได้ค่ะได้ค่ะ
texture มันก็เหมือนปลาเนาะ
แมน
มันไม่คาวเท่าปลา
เออ ชูตี้ ค่ะ ลองไหมคะ ใช้พี่แบบไหมวะ
ถุงส้มๆคืออะไร
ถุงส้มๆ
ถุงเสบียงหรือเปล่า ถุงเสบียง
เอามาปิดไว้มันจะโป๊ะ หนูวันทำอะไรอ่ะ
อ๋อ ใส่ชุดไหนหรือเปล่า
มีอึ่งไหม มีค่ะ ขอโทษนะคะทุกคน ทำไม
แต่ซีเจจะไม่เป็น
ใช่จะเริ่มใส่
ดูมีอะไร
นี่มันหมดบอก
เออมันเหมือนแบบสถานการณ์ฉุกเฉิน
หมดแล้ว
ถ้าให้คุณเลือกหนึ่งอย่างคุณจะเลือกอะไร ระหว่างออ่างกับกอไก่
อยากกินอีกอ่ะ
จะกินอีกเหรอคะเอา ไม่เอาสักอย่างออ่าง
อืม
กอไก่
แซ่บเนาะ
จับนอก
พี่ยามีคนบอกว่าไม่เลือก
ไม่เลือกไม่ได้ต้องเลือก
ไม่ได้
ถ้าให้เลือกต้องเลือก
ดิดออแดด
หนูวันเอาน้ำให้หน่อย
เอาแมงแคงวะสัน
Water water หนูวัน
I have water พูดอย่างนี้
หนูวัน เอา water ให้หน่อยหนูวัน เลือก
ให้เต้กินข้าวยายเท่กินข้าวหรือยังอ่ะ เธอกินข้าวหรือยัง
มีใครรอแบบว่า
กำลังจะบอกว่าให้อ่ะ
รอ รอพี่มิเชลมีคนรอพี่มิเชลกับพี่เบลมาแบบเขาอยากเห็น feedback ที่ฉันโดนด่าแน่
สดฟ้า ไม่อยากกินอมอนเซ่อะ ที่เมนฟ้า เฮ้ยนี่น้ำหนูปะ
เหลือไอริน
ๆใช่
มันจะใช่นะ
เตอร์ลองถามชื่อหน่อยดิแต่เมื่อกี้ทักไปแล้วชีไม่ตอบ มาข้างในข้างในอ่ะ ใช่ใช่ ใครให้ฉันหา ใครให้ฉันหา เป็นแบบแนวคาบาเร่หมดเลย
รสชาติน้ำมันแปลก
มันมันบูดบอก มันเป็นยังไง
ๆมันขมปาก
มันขมปาก
ฉันติดปะวะ ติดอึ่ง
เออ มันน่าจะเป็นน้ำที่มีดี มันก็เลยขม
นุ่นอ่านเมนให้หน่อย
มาค่ะ มาดามเอาไปฝากคนในขบวน <laughs> รอดูเบลเชอาร์มร้องเพลงฮักฮักฮัก
ว้าว
พี่แชมป์ลองไหม ต้มอึ่ง
เธอเพิ่งแปรงฟันมา จูบอึ่ง สวัสดีค่ะ
พี่แชมป์
น้องนุ่น
มันกินยังไงอ่ะ
อ๋อพี่นุ่นถ่ายตั้งนาน
อันนี้แกะออกค่ะพี่แชมป์หนูแกะให้ไหม
หนูเองค่ะ
หนูแกะให้นะ
เอ้ย
พี่แชมป์เอาแล้ว
นุ่น
พี่แชมป์เอาแล้วทุกคน
พี่แชมป์มันอร่อยจริง
อันนี้คืออะไรเขาเรียกอะไรอ่ะ
เออ
มันคือแมงกอกค่ะ
แมงมันธรรมดา
แมลงกอก แมงกอก
อันเนี้ยกินได้แต่อันเนี้ย
เอาอึ่ง
เออ
อ่ะยังพี่เต้ยยังไม่ลองเลย เอาให้หมดตรงแข็ง
แมลง
นี
อ้าว
มันทั่วไป
่พี่แชมป์เลิศมาก
มันอร่อยมัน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 
เอาอึ่งให้พี่แชมป์
เอานะ
มันเหมือนดักแด้ไหมคะ
พี่แชมป์อึ่ง
ใครกินไข่คาเวียร์หน่อยเหรอ
พี่แชมป์อึ่ง
อืม
พี่แชมป์ลองเร็ว พี่แชมป์
ยังทำใจบ่ได้อันนี้ไม่กินทั้งตัวเลยไม่ได้เหรอ
พี่พี่แชมป์จับมือกับน้องก็ได้ กินทั้งทั้งมันแข็งค่ะ มันเป็นแมลงเปลือกแข็ง
หรอ อ๋อมันต้องแกะ
ใช่ มันต้องแกะอีกไหม เดี๋ยวหนูหาตัว ตัวไข่ไข่อ่ะหนูกินหมดแล้ว
ขอหวยหน่อย
อ่า
อะไรดีอ่ะ แต่อร่อยนะอันเนี้ย
อร่อยพี่แชมป์มันกินอ้อยอ่ะ
พี่เต้ยอยากกิน
ใช่พี่เต้ยอยากกินพี่พี่เต้ยไม่ต้องไปแอบมองจอบมองซอมเบิงอยู่เด้อ
โอ้พี่เต้ยไปยืนตรงนี้นานแล้ว
อาหารโปรดอาหารมัก อร่อยทุกคน
อร่อย ตอนนี้ก็คือแมงกอกขึ้นราคาเป็นที่เรียบร้อยแล้วโลละพันสอง
จริงเหรอ
ใช่ค่ะ
โอ้โห
อันนี้คืออาหารที่หากินยากแล้วก็แบบมันแพง
หายากหายาก ใช่มันแพง
มันแพ
มันคือกระจิงอ่าแบบจิ้งหรีดบอก
ง
ใช่แบบเป็นตระกูลแบบแมลง
ให้หมอแจนกินต้มอึ่งหน่อย
จะลองไหมต้มอึ่ง
หลายเมน
ถ้ากินบอ
บ่เคยกินเลยจ้า
ตะกร้า mgi ต้องมีแล้วแมงกอก
หายากมากเราต้องเลี้ยงและ
แมงกอกอบกรอบ mgi Shop
อันนี้เอาทิ้งก่อนมันดูไม่ดี จะออมซ้อนเบิ่ง เอาทาทาบีบีทำไมอ่ะ
วาย
มีเครื่องหัวใส่ไปยัง
พี่ทีมทำไมทาตัวเองอ่ะ
แต่ขยัน
พี่อามขยะตรงนี้ได้นะ
อ๋อโอเค thank you ใส่เด็ด
มา
มาจากไหนรุ่นมามาจากไหน
หนูมาแต่อุบล
จริงเหรอ
หนูหนูเพิ่งมาถึงเมื่อเช้า
พี่เริ่มพี่ตื่นแต่เช้าพี่จะง่วงอีกแล้วเนี่ย
เออ งีบไหม งีบคาอะไร แต่ถ้าเรางีบมันจะไม่ดีดนะ
ดีมันดี
เออมันจะไม่ดีด
อย่าไปเชื่ออืมไม่เกี่ยว
หรอ วันนี้เรา
มันจะมันจะงัวเงียแค่ตอนเราตื่นแต่หลังจากนั้นมันก็คือมันจะปกติ
หรอ เราต้องอยู่บนรถ งานจบไหม
เอาเอาให้หน่อยสักกล่องพี่ว่าพี่เป็นแบบว่าไม่มีแฮงไงไม่รู้
มีข้าวผัด มีข้าวผัดแล้วก็
เอาเออเอากะเพราก็ได้
กะเพราอะไร กะเพราอยู่
ใช่พี่ว่าพี่ no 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 แฮงไงไม่รู้
ก็กะเพรา อยู่ในห้อง
No hair
โนแฮงคืออะไรอ่ะ
ว่ามีแฮงเนาะ
อ๋อ
มีชอบไหม คะ
Don't have energy.
แมน no have energy
เอา เอา vinegar ไหม
เอ อเอาเอาสักนิดค่ะ
Fish sauce Fish sauce นะ